คลับที่อยู่ไกลที่สุด ที่เดินทางมาไกลที่สุดนะคะ ออกมาเลยค่ะ ใครอยู่ต่างจังหวัดออกมาเลย
อยู่ต่างจังหวัดครับ
9 คน
เลียบทางด่วนรามอินทราครับ อ้าวไม่ใช่
ไกลมาก
ไกลมาก ครูปุ้มเนี่ยโคตรไกลเลยเห็นไหม5 ชั่วโมงกว่าจะถึง
จำกิโลเมตรด้วยนะว่าจากกรุงเทพไปจังหวัดตัวเองกี่กิโลแล้ว
เนี่ย อ้าวจำได้ไหมใครไกลสุดมาลุกมาลุกมาเอามาประชันความไกลกันหน่อยมา
มาเลยมาเลย
9 ท่านนะครับ
เป็นคนไหมลูก
ที่ไกลที่สุดนะครับ แถวบางกะปิมีไหมครับ ไม่มีเหรออ๋อ โอ้ย มีผ้าไว้เช็ดน้ำหมากด้วยค่ะ มีผ้าสิ้นน่ารัก ให้เป็นสอง จริงเหรอทอเองอันนี้เป็นของที่คุณป้าทอเองนะครับปรบมือหน่อยค่ะ
ครบไหมอ่ะครบ9
พี่ไบร์ท
คนหรือยังคะ
ครบไหมครับไบร์ททำไหม
อ๋อครบแล้วใช่ไหม
ใส่เข้าไปลูกน้องน้องนิ่งน้องนิ่งน้องนิ่งน้องน้องนิ่งน้องนิ่งน้องนิ่งน้องใช่เลย อันนี้ออกเป็นแนวตะเบงมารนะคะ ทำผ้าเขาเสียหมดนี้ ใส่เป็นผ้าถุง เป็นแฟชั่นชั้นสูงนะคะ ต้องใช้วิจารณญาณในการชม โอ้โหดูท่าผม
เดี๋ยวไปเนสแจกเอาของรางของที่ระลึกให้แม่ๆก่อนแจก
เป็นแฟนคลับที่เดินทางมาไกลนะครับนอกจากไกลแล้วยังเดินมาด้วยนะครับ เดี๋ยวผมสัมภาษณ์ว่าใครมาจากไหนนะ อันนี้มาจากอ๋อนี่คุณป้าหมอจากเชียงใหม่ ลงมาจากดอยแม่คะนึงเลยนะครับ มีมอบสร้อยคอนะครับทองคำหนัก10 บาทให้ไบร์ทและเนสนะครับ ตบมือ กอดหน่อยกอดด้วยลูกนี่มาไกลๆอันนี้เอาคุณป้าลำปางหนาวมากนะคะ คุณป้านั่งรถม้ามานะครับมาถึงกรุงเทพเมื่อเช้านี้เองนะคะอันนี้คุณป้ามาจากไหนคะ อุบลราชธานีค่ะ อันนี้จากไหนคะ เอาคนคอนเด้ อันนี้เผื่อนก็ต้องได้กันแล้วนี่เผื่อนก็มาคนคอน นี่ต้องได้กันแหละ คนคอนคนคอนสวยนะคนคอนสวยแปลก อันนี้ พังงาเอาประมือพังงา ชลบุรีค่ะ คุณป้าคะ101นะ อันนี้เอาซีฟู้ดมาขายด้วยนะคะ ระยองฮิใหญ่ค่ะ
ครบแล้วใช่ไหม
จากนคร
อ๋อ
จากนครนี่จากนคร แล้วเนี่ย
ค่ะก็ขอเสียงตบมือให้น้องเอด้วยนะคะขอบคุณมากพวงกันพวงกุญแจสวยๆนะคะ
โอเค
ไม่มีอะไร
บอกว่าความลับจะพูดใส่ไมค์ทำไม
ไหน
ไม่ใช่อ่ะ ยังไม่ได้ฟังครูปุ้มพูดเลยนะครับเดี๋ยวขอเรียนเชิญครูปุ้มนะครับพูดอะไรความรู้สึกเล็กๆน้อยๆกับน้องๆนะครับ